สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น ปิ้งหมูจ้ามื้อนี้ย่างหมู
ย่างหมูกับ
โอ้ สองร้อยจ้านี่หมูปาด
น้ำจิ้มซีฟู้ด ช่วงไหนเนย
ซอยย่างเมืองบางนี่จ้า
เอา
อุ
จิ้ม้
ย
จุกินน้อยใหญ่ๆสิบ่ลุง
จ้าเฮ็ดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ากินนำกัน
สิเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรเด็ด
จ้า คลิปนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์จ้า เพื่อใครอยากคอมเมนต์หยังก็ด้านล่างได้จ้าในก็ตอบทุกคนจ้า
โอ้ใหญ่โพดบ่ลุงเนี่ย
บ่เอารถ จ้า จ้าคนก็สิว่าช่วงหนึ่งเนยบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้าคือเนยอ่านหนังสือจ้าสอบจ้าช่วงนี้ น้องเนยเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ากับเลิกเรียนมาก็อ่านหนังสือเตรียมสอบจ้าช่วงนี้ เคลียร์งานจ้า โอ้ เนี่ยงามอีหลีจ้าสองร้อยอืมแม่นอีหลีแม่เฮ็ด
อุ้ย จุเนาะ จิ้มน้ำจิ้ม
จ้า
แซ่บๆ
ก็รอให้มีดฝานแล้วจ้าบัดทีนี้ซอยแล้ว จ้าต่อไปก็ใส่กระเทียมจ้าบัดทีนี้ปรุงรสจักหน่อยจ้าเพราะบ่ให้มันจางโพดจืดโพดจ้า เอากระเทียมกระกระเทียมจ้าลงไป เพิ่มความหอมจ้าจังบ่คาวอันนี้ จ้าต่อไปก็ใส่ซอสหอยสักกันหน่อยจ้านิดนึง
จะไปจิ้มน้ำจิ้มอีกอยู่
จ้าต่อไปก็ใส่รสดีจ้า เดี๋ยวเราบ่มี
จ้า
เกลือคนๆให้มัน
มันก็สิคั่น
เข้ากันจ้าขยำขยำ อันนี้ก็ขออภัยจ้าเพราะว่ารถอยู่ใกล้บ้านจ้ะโอ้ยถนนใกล้บ้านจ้ารถไกลไปไกลมาดู อันนี้อาจสิเว้าเร็วไปจักหน่อยจ้ะมันก็สิพยายาม ปรับลงจักหน่อยจ้ะ
กินใส่เลยติ
จ้า อืม
เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ
หอมนะจ้ะนี่
ที่จริง
จ้าต่อไปก็เอาไปย่างจ้าบัดที่นี่คลุกๆให้มันเข้ากัน ไปย่างกันเลย จ้ามาย่างจ้าบัดที่นี่ หมูที่เฮาเอียบจ้าใส่ซอสหอยกับ ยังก็มีรสดีน้ำตาลบ่ได้ใส่จ้า
แม่น เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่
ช่วงนี้ จ้าทั้งช่วงนี้ลดน้ำหนักจ้าแนวหวาน คักแน่ก็ พยายามหลีกเลี่ยงจ้า แนวแนวหวาน ก็บ่ถือว่า บ่กินเลยจ้าแต่ว่าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงจ้า อู้ นี่จ้าไม่ให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้ หอมจ้า เขาปิ้งจั่งซี้ก็ปิ้งย่าง
ไอ้ขึ้นเนี่ยย่างเลยเนาะ
อืมแต่ว่านั้นใส่หม้อกระทะเด้อันนี้ใส่เหล็กปิ้ง
อืม อืม
จ้า เอาไปก็รอให้มันสุกจ้าบัดทีนี้แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มกันเลย จ้าหมูตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วจ้าหรือว่าสุกแล้วก็มีจ้า พี่ก็เบิ่งน้ำมีจักกันนะ จ้า อู
ใกล้จะได้ที่แล้ว
้ นี่นะสิสุกแล้วจ้านี่ชิ้นทั้งหนาหมูนี่นี่จ้ะ สุกแล้ว
ผักพอดี
จ้าแม่ก็สิไปตัดไปตอนเฮ็ดน้ำจิ้มไปแล้วจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ด ปิ้งหมูแล้ว จ้าต่อไปก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้าก็สิมีแบบพริกแดงจ้า แล้วก็มีกระเทียมจ้ารากผักชี รากผักชีจ้า ตำเลยมาตำจ้า
ปาดก่อนโลกอยู่สวนเองมันน่ะต้นใหญ่คัก
ก็มีผักนาวจ้าแล้วก็ รากมันก็มีต้นมันจ้าใบมันจ้าผักชี อู้มันแดดจ้า แล้วก็จะมีเป็นน้ำมะขามจ้านี่แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บจ้า น้ำปลาผงชูรสจ้า ตอนแรกก็ตำพริกกันเลยจ้า ใส่เกลือจักหน่อยจ้า โอ้ จ้าต่อไปก็เอากระเทียมลงจ้า หลังจากตำพริกเสร็จ นี่คือสูตรตำเองจ้านี่ โมแมนสูตรปั้นจ้าปั้นมาสิละเอียดก็นี่จ้าเข้ากันก็นี่แต่ว่าไม่มักกินประมาณนี้จ้า มักตำเอา จ้าต่อไปก็ รอตำให้มันละเอียดเข้ากันจ้า นั่นก็บอกแค่ขั้นตอนไปเรื่อยๆจ้า จ้าตอนนี้ก็ตำบักพริก กระเทียมรากผักชีเรียบร้อยจ้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วโอ้ ตำประมาณห้านาทีจ้า <laughs> กว่าสิเข้ากันมันบ่ได้ปั่นจ้า
ปรุงเลยบ่ลูกอันนี้
จ้าจะไปก็มาปรุงจ้า
พอบ่ลูก
พอพอ จ้าจะไปก็ใส่น้ำตาลจ้าน้ำตาลมะพร้าวจ้านี่
มันหวานเปรี้ยวหวาน
แม่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวมันต่างกันไหมแม่
โอ้ยแม่ก็บ่รู้คือกันเด้ แม่แต่ก่อนแม่ก็ว่าน้ำตาลปี๊บเบิ่งไปเบิ่งมามันอันว่าน้ำตาลมะพร้าว
ห่อก็คล้ายๆกันอยู่ที่มี
แม่น
หวานยังกันจ้า พอแล้วแม่ จ้า ต่อไปก็ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะนี่
ใส่เบิดบ่ลูก
อืม ใส่อีกหน่อยรส จ้ะพอแล้ว จ้าต่อไปก็ใส่บักนาว
น้องเนยเฮ็ดเก่งเด้อันเมนูนี่
จ้า เอาแม่ว่าใส่บักนาวก็มีแม่
ใส่
น้ำปลาปรุงรสจะใส่ จ้าต่อไปก็ใส่บักนาวอู้มืด เดี๋ยวเข้าไปเลยจ้าอีจวด น้ำลายแตกเจ้าจ้า โอ้น้ำเต็มเลยน้ำบักนาว จ้า
อืมพอบ่ลูก
พอแล้วแม่
เส้นเบิดเลยเนาะ
จ้าเดี๋ยว
ถามมือบ่เอาความมือเอาติ
เรื่องชายกับใส่มันเบิดโลดติ จ้า
เอาใส่ชูรสนำเนาะ
ผงชูรสจ้า
โอ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
้ โอ้
อืมจ้าเมื่อกี้นี้ยังไม่ก็เอาพริกเขียวใส่น้ำจ้าพริกสีเขียว จังจะเป็นหน้าตาเป็นตาแซ่บจ้าเพราะเรามีจะเติมน้ำได้นึงอยู่ จ้า ก็คนคนคนมันเข้ากันจักหน้อยจ้า อุ้ย ป๊าดแม่ <laughs> ตำเองว่ามีเนี่ยมุนก็ปั้นอีกเนาะ
แม่น
มึงนะ มันน่ะแซ่บจ้ะเพราะว่าน้องเนยมักตำเองจ้ะพริกบ่มักป่นจ้ะบ่มักเอาใส่เครื่อง จั่งซี้จ้ะจั่งแซ่บ จ้ะต่อไปก็ ใส่น้ำอุ่นจ้ะเทลงไปเลย คนๆเลยจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองจ้ะนี่ จ้ะ คนๆชิมแม่
อืม แซ่บเลยลุง
จ้า จ้าส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าต่อไปก็เอา
ผัก
ผักจ้ะนี่ ต้นยังแบบรากผักชีมันมีหลายก็จะเป็นต้นมันจ้ะใบมัน
แม่น ใบ ใบผักชีล่ะ
อืม หอมแล้วจ้าตอนนี้หอมกลิ่นกระเทียมจ้า
ตักใส่
กับรากผักชีเข้ากัน
พร้อมเสิร์ฟเลย
จ้ะ ใส่ละถ้วยมิดนี่จ้ะ
กินเลยบัดนี้
ถ้วยเพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
บ่ใส่ถ้วยน้อยเด้มันได้จิ้มกับปมๆ
โอ้ จ้ะ น้ำลายแตกแล้วจ้ะนี่ นี่จ้าก็จะเป็นหมูที่ปิ้งเรียบร้อยจ้ะนี่ เหลืองห่วยๆเลย จ้านี่ก็สิตัดไปตอน กินได้เด้อจ้าเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีจ้า มากินจุหมูน้ำกันเมื่อนี้
ยังก็มีรอไหมดู
เพิ่นหยังกันเลยนี่
ย่างหมูจ้ากินกับ
ย่างหมูแล้วแม่เอิ้นจุโลดเด้อ
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดจ้า
น้ำจิ้มนี่แซ่บคักน้องฟางหวัดดียัง
น้ำจิ้มสูตรเด็ดจ้าสูตรนี้ แซ่บๆสวัสดีจ้ามาได้อจ้ามากินกันฮอดขั้นตอนกินแล้วโอ้ ยำแรงกันมาบ่อยากกินข้าวหลายอยู่ดิ จ้า มาจ้ามากินกัน อืม ช่วงนี้โควิดที่มาเย็นแม่ซื้อเม็ดกินอยู่เฮียนจ้า
อืม
โอ้
โอ้น้ำจิ้มสูตรน้องเนยนี่แซ่บ
นี่จ้าน้ำจิ้ม อืม
หืม
เสีย ทำไมยัง แซ่บจ้ะไม่กินเหมือนกันจ้ะ
ฟังตัวเขาเลยบ่ เอาให้ห่อน
ผักกะทิเป็น ผักสลัดจ้ะกะหล่ำแล้วก็มีพวกผู้มีแม่
จ้ะ
จ้ะ น้องฟางก็มีจะเตรียมไปแล้ว
อยากเกลียนะเกลียวะ
อืม หุ่นเด้ ฟางนี่กินหลายได้ฟางนี่ เดี๋ยวท้องเสียดิ
จำหน่อยๆแล้วลูก
อืม
ห้าววะ เอาเองเนาะ กำลังกินลูก หากินหน่อยๆอันนี้มันก็นัวแน่อยู่
เคี่ยงแบบว่า
บ่
อยากกินกับผักแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆ
อืม อืมน้ำนะ เด็ดมีน้ำจิ้มเนาะ
อืม อืม
ต้องย่างกับปลาหมึกก็แซ่บเนาะ
เข้ากับปลาหมึกนะอีก
อืม
ไม่ยึด <coughs> เขาต้องซื้อนั่นมาว่าไม่อีก เพราะปลาหมึกเนาะ
อืม
คลิปต่อไปจ้ะ แซ่บๆเดี๋ยวละน้ำจิ้มได้ แม้ว่า
ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อจ้ะ
อัปเดต บรรยากาศบ้านเฮานะมีน่ะ อืม หึ มันคือเงียบเนาะแบบนี้
เอาน้ำจิ้ม
จ้ะ ทางบ้านเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มหนาวมาอีกแล้วจ้ะ มันปรับอากาศว่าท่านแม่ว่านี่ร้อนจ้ะว่านี่หนาว น่าจะ
ล้มมัดมือ
ไทยจะปรับสภาพอากาศว่าท่าน
น้องกินหน่อยๆลูกมันจะเปรี้ยวนิดนึง
น้ำมันเบิ่งก็เอาไปเฮ็ดกินได้จ้ะนี่ แซ่บพร้อมจ้ะ ทำให้ที่ท่านตำกะ ปั้นเอาเลยจ้ะน้ำจิ้ม
แซ่บพวกเราเนาะ
ตามสูตรที่ได้บอกเลยจ้ะ แซ่บอีหลี
มะนาวสองลูก
อืม
ใส่เบิดเลย มะขามเครื่องห่อห่อละสิบเนาะ
อืม
ที่แรกบ่ได้ใส่เบิด เหมือนว่าเปรี้ยวบ่พอเพิ่มอีกหน่อยพอดีเลย
ยาเผ็ดโพดจ้ะ ตัวนี้โอเคละ โอ้
น้ำตาลน้ำตาลก็ซ้อนหนึ่ง
กะหล่ำจ้ะนี่ แซ่บคักจังอ่ะ เยอะ อ้าเดี๋ยวแม่
อ้ายว่าไป หาเล่นน้ำไอ้นู้ท่านพาไปถ่ายคลิปทั้งศาสตร์มาท่าน
มื้อนี้บ่
อืม
อืม เรื่องคนถามจะว่าอ้ายไปไส
อืมลงไปลองให้คนอ้ายเพิ่น
หมูกะสุกนิ่มพอดีเลยจ้ะหมักพอดีพร้อม
อืม
แซ่บทุกอย่างจ้ะมื้อนี้กินแต่หมูซื่อก็แซ่บจ้ะ
แต่ว่าใส่น้ำจิ้มลงไปอู้
แซ่บเลย
จิ้มหน่อยๆดูลูก อืม
แม่มาเขาไม่ได้เอาไม่ไงเลย เอาน้ำเด้อ
นี่ค่ะ
อืม
น้องพ่อหมา
ไม่บอกอย่างนี้แหละ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
รู้มันจะบอก
เพชร เอาเลยลูกลองฟังลูกก่อนล่ะ
จ้าน้องฟางก็มีกระอี้มาจ้านั่นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าเห็นหน้าตาน่ากินจ้า